สวัสดีครับ ช่างเล็กเปียโนนายช่าง คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยน butt cord กัน Butt cord ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นเชือกสีขาว สีเขียว แล้วแต่เปียโนบางตัวเนี่ยก็เป็นสีขาว บางตัวก็เป็นสีเขียว ถ้าเกิดว่ามันขาดขึ้นนะครับ บางทีเราใช้ไปนานๆเนี่ย ตัวนี้มันโดนความชื้นมันก็จะเปื่อยแล้วก็ลุ่ยไปเอง เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ ก็คือ butt cord ตัวนี้เป็นเชือกนะครับ รวมไปถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนสปริงตัวนี้ด้วยนะครับ สปริงตัวที่เกี่ยวกับ butt cord ตัวนี้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าสปริงมันหัก หรือว่าสปริงมันมีปัญหาเนี่ย เราต้องการเปลี่ยนเนี่ย เราจะเปลี่ยนมันได้อย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามกันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนเชือกก่อนนะครับ ตัว butt cord ตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือถ้าเกิดว่าเชือกมันขาด ในกรณีนี้อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ เชือกมันขาดแต่ปกติเนี่ยเชือกมันจะเปื่อย และมันก็จะลุ่ยของมันไปเอง แต่ว่าถ้ามันขาดเนี่ยเรามีวิธีการก็คือ เราจะต้องถอดตัวนี้ออกมาก่อน แต่โดยปกติเนี่ยเปียโนเนี่ยถ้าเป็น upright นะครับ มันก็จะมีแบบทั้งที่มี butt plate ตัวนี้นะครับ และก็ประเภทที่ไม่มี butt plate ประเภทที่มี butt plate ก็คือเราสามารถถอด butt plate ตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ เราก็จะถอดเอาตัวที่มันเชือกขาดเนี่ยออกมาได้เลย แต่สำหรับเปียโนบางตัวเนี่ย บัตรตัวนี้มันจะไม่มี butt plate ตัวนี้ เมื่อมันไม่มี butt plate ตัวนี้เปียโนมันก็จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ และเวลาที่ไอตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นไม้ทั้งหมดเลย วิธีการนำตัวนี้ออกมาก็คือเราต้องใช้เครื่องมือในการถอดเปลี่ยน center pin ในการเปลี่ยนเอาตัวนี้ออกมา ปกติเนี่ยถ้ามันไม่มี butt plate นะครับ มันก็จะถูก ตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวแฟงนะครับ เวลาถอดตัวที่ไม่มี butt plate เนี่ย เราก็ต้องใช้เครื่องมือที่มันเป็นตัวถอด center pin นะครับ ถอดเอาในส่วนที่เป็น center pin ออกก่อน เมื่อเราถอด center pin ออกแล้วเนี่ยตัวนี้มันก็จะหลุดออกมาเอง เพราะว่ามันไม่มีแกน center pin ในการเป็นแกนกลาง นะครับ แต่สำหรับเปียโนที่มันมี butt plate เนี่ยเราก็ถอด butt plate ออกมา เมื่อเราถอดออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ พอ เราได้ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย วิธีการที่จะเปลี่ยน เชือก ตัวนี้ก็คือเราต้องรู้เสียก่อนว่าเชือกตัวนี้ มันยาวเท่าไหร่ในเครื่อง โดยการ วัด วิธีการวัดเนี่ยมันก็จะมี หลายแบบ แต่วิธีหนึ่งก็คือ วัดจาก ตัวที่มันยังไม่ขาด ในเครื่องนะครับ สมมุติว่าเราก็ไปหาตัวที่ไม่ขาดวันหนึ่งตัว สมมุตินะครับว่าได้ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเชือกที่มันยังไม่ขาด วิธีการวัดก็คือให้เราไปหาเชือกที่ต้องการจะเปลี่ยน ในกรณีนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ จากเดิมมันเป็นสีเขียว ผมขอเปลี่ยนเป็นสีขาว วิธีการวัดความยาวของเชือกนะครับ ก็คือ เทียบเชือกให้ได้กับ เชือกเก่าของมันนะครับ มันเริ่มตรงไหนเราก็เริ่มตรงนั้นนะครับ แล้วก็โค้งมาเรื่อยๆ ตามแบบเก่ามันเลยครับ โค้งมาเรื่อยๆ มันไปสิ้นสุดตรงไหนเราก็มาร์กเอาไว้ เราก็ได้แล้วนะครับ แสดงว่าเชือก อันเนี้ย เชือก มีความยาวเท่ากับ ขนาดนี้เราก็ตัดมันออกมา เราก็จะได้ความยาวของเชือกที่จะใช้ เรียบร้อยนะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ วัดโดยตัวของมันเอง การวัดความยาวของเชือกโดยตัวของมันเองก็คือ เราก็ไปเลือกเอา ตัวที่มันเชือกยังไม่ขาดนะครับ มันหนึ่งตัว คือตัวนี้สมมติว่าคือตัวนี้นะครับ เมื่อเราได้แล้วเนี่ย สมมติว่าเชือกตัวนี้มันยังดีอยู่มันยังไม่ขาด แล้วเราต้องการรู้ความยาวของเชือกตัวนี้ เราก็ถอดขามันออกขาหนึ่ง ค่อยๆลูดมันไปนะครับ เมื่อเราได้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นเราก็ทำการวัดเลยครับ ลากมันไปตามความยาวของตัวมันเอง นะครับ แล้วให้ดูว่ามันหยุดที่ตรงไหน นะครับแล้วทำเครื่องหมายไว้หรือไม่ต้องทำเครื่องหมายก็ได้ใช้สายตากะเอาว่ามันไปหยุดที่ตรงไหน ตัวนี้มันไปหยุดที่ตรงนี้นะครับ แสดงว่า อันเนี้ยความยาวเชือกจะอยู่ที่ตัวนี้เราก็เอาเชือกความยาวเนี่ยที่เรายังไม่ตัดนะครับมาใส่ แล้วเราก็ ทากาวเลยก็ได้ครับ ทากาวเรียบร้อย ใส่เสร็จแล้วเราวัดความยาว ถ้ามันไปจนถึงความยาวของมันนะครับ มันไปถึงไหนเราก็ตัดแค่ตรงนั้นพอเราได้ความยาวเสร็จก็เท่ากับว่า อันนี้มันยาวเท่านี้ พอได้เสร็จแล้วเราก็คล้องใส่เข้าไปความยาวมันจะพอดี อันนี้คือวิธีการวัดแบบหนึ่ง นะครับ ส่วนวิธีการวัดอีกแบบหนึ่งก็คือการเทียบเอา เมื่อเราได้ความยาวของเชือกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คือ อันนี้นะครับ พอเราได้ความยาวของเชือกเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ เอาเชือกเก่าออก ปกติถ้ามันขาดหรือว่ามันเสียเนี่ยปกติมันก็จะละลายไปเลยเพราะว่าเชือกพวกนี้มันจะมีอายุของมันเอง เมื่อมันโดนความชื้น มันก็จะ ยุ่ยสลายไป วิธีการเปลี่ยนก็คือแกะเอาเชือกออก เชือกเก่าออกแกะเอาเชือกเก่าออก ถ้ามันยังมีคราบหรือว่ามีเศษของเชือกหลงเหลืออยู่ ให้เราหาไขควงปากแบนนะครับ ที่มันค่อนข้างแบนนิดนึง นะครับขูดตามร่อง นะครับขูดทำความสะอาดตามร่องหรือถ้าไขควงมันแบน ไม่พอ ให้เราหา เศษใบคัตเตอร์เก่าๆนะครับ แล้วก็พันนิดนึงนะครับกันมันบาดมือนะครับและใช้สันมันใช้สันของคัตเตอร์ ขูดทำความสะอาด นะครับ เมื่อขูดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วตาต่อไปแล้วก็เอาเชือกที่เราวัดได้เมื่อกี้เนี้ย ติดเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีติดกัน ใช้กาว นะครับทาลงไปตรงร่อง ไม่ต้องทาเยอะนะครับ ทาลงไปตรงร่องแล้วก็ ทาให้มันทั่วๆตรงร่องนะครับ ก็เอาเชือกติดเข้าไป นะครับ ก็เอาเชือกติด เข้าไปในร่องให้มันโดนกาวนะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ ให้มันแห้งให้กาวมันแห้งนะครับ พักหนึ่ง เมื่อเราเปลี่ยนได้แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้กาวมันแห้งสักพักหนึ่งเมื่อกาวมันแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับเราก็นำเอาไปใส่ นะครับแล้วก็ไข ตัวบัตร เข้าไป นะครับก็เป็นอันเรียบร้อย นะครับ เวลา เราไขเข้าไปเนี่ย เราจะมีวิธีการเช็ค center pin นิดนึงนะครับว่าให้เราจับตัวนี้นะครับโยกซ้ายโยกขวานิดนึงดูว่ามันคลอนไหม นะครับถ้ามันคลอนเนี่ยแสดงว่า center pin จะมีปัญหาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยน center pin ในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ สำหรับการเปลี่ยนสปริงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ เอาสปริงตัวที่มันคาอยู่ในเครื่องนี้ออกก่อน วิธีการที่จะเอาสปริงตัวที่มันคาอยู่ในเครื่องออกนะครับก็คือ จะต้องเอา มีดนะครับ เห็นไหมเอ่ยจะเอามีดนะครับ มากรีด ตรงนี้มันจะเป็นเชือกร้อยอยู่นะครับ เราก็ทำการกรีดออกแล้ว ยังไม่ออกนะครับเราก็ทำการกรีด เพื่อที่จะเอาสปริงตัวเก่าออก จากนั้นเราก็ เอาสปริงตัวเก่าออก เห็นไหมครับ พอเราเอาสปริงตัวเก่าออกแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือเศษที่เป็นขุยๆเนี่ยนะครับ เราก็ทำการเอาเศษที่มันอยู่ในร่องเนี่ยออกโดยการใช้ reamer ก็ได้นะครับถ้าคุณมี reamer เดี๋ยวผมหา reamer แป๊บหนึ่งนะครับ ผมได้ reamer มาแล้ว นะครับ ก็เอา reamer เนี่ยนะครับ แทงที่อยู่ในรูเนี่ยให้ออกให้หมด มันก็จะเป็นเศษเชือกกันนะครับ มันจะ เศษ ออกให้หมด นะครับ เมื่อเราเอาเชือกออกให้หมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องมี อะไหล่ก็คือสปริงตัวใหม่ด้วยนะครับ สปริงตัวใหม่ นะครับเพื่อ จะเอามาเปลี่ยนเป็นสปริงที่มันหักนะครับวิธีการเปลี่ยนสปริงเนี่ย ก็คือ เราก็เอาสปริงตัวใหม่เนี่ยนะครับใส่เข้าไป อย่างนี้ นะครับ ใส่ระหว่างช่อง แล้วก็ใช้เชือกร้อย ปกติเชือกที่มันใช้ก็คือเชือกเบอร์นี้นะครับ แต่ตอนนี้บางทีรูมันเล็กเชือกมันใหญ่ เราใส่ไปไม่ได้แต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเชือกมันเนี่ยเขาจะทำ หัวแหลมๆมาให้แต่ในกรณีที่ มันไม่หัวแหลมนะครับเดี๋ยวเรามีวิธีทำก็คือ เราต้อง ลูดมันออกมาก่อน ทำให้มันยีๆนะครับ จากนั้นเราก็ จับเชือกที่มันอยู่ประมาณตรงกลางนะครับตัดทิ้งไป นะครับแล้วก็ลูดมันเข้าไปอย่างเก่า ทากาวมันนะครับแล้วก็ปั่นให้มันแหลมๆ คุณก็จะได้เชือก ที่จะร้อยเข้ารูได้แล้วนะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันแข็งก่อน นะครับจากนั้นเนี่ย คุณก็เอามาร้อยใส่รู ตรงนี้ เวลาเปลี่ยนสปริงก็คือต้องเอาสปริง เงยหัวขึ้นไปนะครับ อย่างนี้นะครับใช้นิ้ว กดปลายสปริงไว้ แล้วเอาเชือกตัวนี้นะครับร้อยผ่าน นะครับ ร้อยผ่านอย่างแบบนี้ให้มันออกมาอีกฝั่งหนึ่งจากนั้นเราก็ดึง เราก็ใช้ คัตเตอร์คมๆนะครับ คัตเตอร์คมๆ ตัด พอคุณตัดหัวตัดท้ายแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ใช้คัตเตอร์ตัดให้มันเรียบๆ จากนั้นก็ ทากาวนิดนึง กันเชือกมันบาน ทากาวนิดนึงนะครับ ปิดหัวปิดท้ายนิดนึง คุณก็จะได้สปริงเรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนสปริงก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาเชือกที่เราเปลี่ยนไว้เมื่อกี้สักครู่หนึ่ง ตัวนี้นะครับที่เราทากาวไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาใส่ไป นะครับแต่ตอนนี้ตัวนี้มันก็คือเมื่อกี้เราเอา center pin ออกไป เดี๋ยวเราจะทำการใส่ center pin เข้าไปใหม่ นะครับเดี๋ยวผมขอหา center pin แป๊บหนึ่ง น่าจะเป็นเบอร์ประมาณสัก20ก็พอครับ เดี๋ยวขอลองเบอร์20ดูก่อน สำหรับการเปลี่ยน center pin นะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะ สำหรับการเปลี่ยน center pin นะครับมีเบอร์ center pin มีเบอร์เยอะมากแล้วก็วิธีการเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราได้ center pin แล้วล่ะ นะครับ เราก็เอามาใส่ นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ วิธีการเปลี่ยนเชือกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วิธีการเปลี่ยนสปริง ด้วย สำหรับคลิปนี้เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จะน่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ท้ายคลิปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับชื่อก่อน ตัวนี้นะครับที่เป็นสปริงเนี่ยเราเรียกว่า butt spring เชือกตัวนี้ที่ใช้เกี่ยวสปริงนะครับ เราเรียกว่า butt spring cord สำหรับเชือกที่ใช้เป็นแกนที่เอาไว้เป็นแกนของสปริงเนี่ยนะครับ เราเรียกว่า butt spring pin cord มันทำหน้าที่เป็น pin นะครับ อยู่ในข้างในเราก็เลยเรียกว่า butt spring pin cord Butt spring pin cord ก็คือตัวนี้ครับ เป็นเชือกเส้นใหญ่นะครับ Butt spring pin cord สำหรับ butt spring cord เนี่ยนะครับ ก็เป็นเชือกตัวนี้ครับ สำหรับตัวนี้เรียกว่า butt spring นะครับ ขอบคุณครับ